สวัสดีครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นมือสองอ่าวันนี้นะฮะผมพามาดูนะครับรถที่ Pre-order นะครับที่ลูกค้าอยากได้นะครับ เป็น Yamaha วาย พี เจ ลูกค้าผมบอกเลย สั่งปุ๊บ ยังไม่เห็นตัวรถเลยโอนตังให้กับทางร้านก่อนแล้วนะฮะผมบอกเลยจัดให้แจ่มๆครับ บอกสวยคือสวยแน่นอนครับผม ตัวนี้นะฮะเป็น วาย พี เจ เจ็ดร้อย ซี อ่าสามารถถอดดุมหลังแล้วก็ดุมหน้าออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นขับเครื่องกลาง ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบตใหญ่จัดให้ฮะ ตัวนี้เป็น สามสิบหก โวลต์ สิบสอง แอมป์ทำงาน สาม ระบบไม่ว่าจะเป็นปั่นไฟฟ้า ปั่นผ่อนแรงไอ้บิดไฟฟ้าปั่นผ่อนแรง แล้วเวลาแบตหมดก็ปั่นธรรมดาทั่วไปนะครับ เกียร์มีทั้งหมดหน้า สอง หลัง เก้า รวมกันเป็น สิบแปด นะครับ ตัวนี้จบจบสวยๆครับจำด้าน ลูกค้าท่านใดอยากจะ pre-order หรืออยากจะได้จักรยานแบบไหนนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยครับผม โอเคครับ วันนี้ทางร้านไปแล้วครับ สวัสดีครับ